ตัวนี้นะคะปีหนึ่งเก้าเกรด
ข้างนอก
A ไม่ต่ำเพียงห้าหมื่นค่ะสองแสนห้าหมื่นบาทไม่
ไม่ลงนะเอกไม่ลง
ต้นฟังไม่ผิดครับนับเติมที่ออนไลน์และเปลี่ยนตลาด
ควรพลาด ออนไลน์มา
สองแสนห้าหมื่นกันนี้นะครับ
สองห้าสองที่หน้าลานค่ะสองห้าสองหน้าลานนะคะสองห้าสี่ค่ะสองห้าสี่สองหกสองแปดค่ะสองห้าแปดสองหกสองสองสองสี่ค่ะสองสี่และสองหกหกค่ะสองหกแปดสองเจ็ดศูนย์ด้านในค่ะสองศูนย์สองเจ็ดสองค่ะสองเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่ค่ะตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์สองเจ็ดหกออนไลน์ค่ะสองเจ็ดแปดที่หน้าลานสองเจ็ดแปดสองแปดศูนย์ค่ะสองแปดศูนย์นะคะสองแปดสองสองสองสามสี่ค่ะสองแสนแปดหมื่นสี่พันค่ะสองแปดหกด้านในสองเก้าศูนย์แล้วค่ะสองเก้าสี่สองเก้าสี่สองเก้าแปดเปลี่ยนค่ะสามแสนบาทสามศูนย์สองสามศูนย์สี่ด้านในสามแสนสี่พันสามศูนย์หกออนไลน์มาก่อนสองศูนย์แปดค่ะ
ออนไลน์ออนไลน์ ออนไลน์ออนไลน์เลย
ฝั่งนี้นะคะสองศูนย์แปดค่ะสองศูนย์แปดนะคะสามหนึ่งศูนย์ตอนนี้ค่ะสามหนึ่งสองแล้วค่ะออนไลน์สามหนึ่งสี่หน้าร้านด้านในค่ะสามหนึ่งหกแล้วค่ะสามหนึ่งหกสามหนึ่งหกราคาตอนนี้ค่ะเพิ่มเติมอีกไหมสามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดออนไลน์ค่ะเพิ่มเติมอีกไหมคะสามแสนหนึ่งเปลี่ยนค่ะสามสองศูนย์จบที่หน้าร้านฝั่งนี้นะคะสอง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 ศูนย์หกแล้วค่ะสามแสนสองหมื่นหกพันอยู่ที่ออนไลน์สามสองแปดออนไลน์มาก่อนสามสองศูนย์ที่คุณพี่ค่ะสามแสนสามหมื่นสามสามสองสามสี่สามสามหกค่ะสามแสนสามหมื่นหกพันออนไลน์มาสามสามแปดแล้วค่ะออนไลน์ค่ะสามสามแปดสามแสนสามหมื่นแปดพันบาทเพิ่มเติมอีกไหมคะหน้าร้านสามสามแปดที่ออนไลน์นะคะหน้าร้านสู้ต่อไหมสามแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่ง สามสามแปด ออนไลน์นับเปลี่ยนค่ะที่หน้าร้านนะคะสามสี่ศูนย์ค่ะนับหนึ่ง สามสี่ศูนย์นับสามสี่สองค่ะออนไลน์นับหนึ่งสามสี่สองออนไลน์นับสอง และสามสี่สองที่ออนไลน์นับเปลี่ยนค่ะสามสี่ค่ะหน้าร้านนับหนึ่งสามสี่สี่หน้าร้านนับสองสามสี่หกออนไลน์นับหนึ่งสามสี่หกออนไลน์นับสอง และสามสี่หกออนไลน์นับ เปลี่ยนค่ะ สามสี่แปดค่ะนับหนึ่ง สามห้าศูนย์ค่ะนับหนึ่ง สามห้าศูนย์สามห้าสองค่ะนับหนึ่งสามห้าสองสามห้าสี่ค่ะนับหนึ่งสามออนไลน์มาก่อนสามห้าหกค่ะนับหนึ่งสามห้าหกค่ะสามห้าแปดนับหนึ่งสามห้าแปดนับสองและสามห้าแปดเปลี่ยนค่ะสามหกศูนย์นับหนึ่งสามหกศูนย์สามหกสองนับหนึ่งสามหกสองนับสองและสามหกสองนับ สามค่ะจบที่ราคา สามแสนหกหมื่นสองพันบาท